လည်းดบัวกญอโพก็ดีกว่าเดมปาฟีฟูกุนัตราตมะดิสโกดโฟโตจ๊ะเลข้าวสดอัตตากระเสาะเนาะเตตินียายอเวดาดิตอเยปาฟลาโรอัตตากระเสาะมหาตคาดบัวเมปาสุปาสาเมกวาวะเนี่ยกะถิเวตเนาะบาคาเลตากีตาคลอเลเขมเดียอะโกหลูเนาะเวรากุยๆนี่เนาะเนาะเดแพอโชเคลเน่ ตากตาลรตาดูลาสาเกลาสกาคอดถืเลือปี2534เน่อย20อาเวดา34ปูกุยเนาะเดี๋ปกเตมาตากิตากรเนเกลาสาเนี่ยเฉดเตะาเมอุโซอาคิเนยเกลาเวซาลาปูกุยเนี่ยเราถลเวดานอกจากาโยคิทูเวดาแคบุดิยเน่ยโยคิลูเวดยวกัเตมา သားစာဟဲလើကေဘူဒီယာတကတော့တပြုတော့တဘလလီနော်ကကိနိဒဒီသာတကစောပါလုံးဟားနော်ဝေဒါပွာကေဘူဒီယာနေကိဝေဒါလောတေဝဒပတဲတော့ကိပါတာမေမူဆောင်နေပကဲဟဲမသားလဲကတော့တဲ့တီပါသန္နာကိပွာကောကိပွာတဲပပကိပမေပတ်ဒီပကောပူလើကေဘူဒီယာနော်တော့တခါတော့နေလើကေဘူဒီယာကောပူနေအဝေဆစ် လပူကိနဲ့တဒုကေရထူလာပဲကြော်ပါတော့ရော့ကိကလူရဲကြော်ပါပေါ့အခုတနိတသဟိနို့ပဲအခိုင်နဲ့ကြော်ပဲချင်းနေတဲ့ဘိတပွားတဲ့ဘိတမာနေအဒါလောပဲတော့ရော့ကိကလူရဲကြော်ပါခုကိုနောဘတာလေကြော်တော့တဲ့နောအခုနဲ့ကြော်ဂျိုစိတ်ဖန်းနေစာဟိတို့မှာဒပွားတော့နောလောဖလားစာရတကေပါဟူဆယ်ဟူမနဲ့တဲအေဒိုစီကွမ်းနယမကေနယတာမဝို့ဒီဆိုယိုလကောချောတဲ့ပူ နကောဟာအဝေဒနေမေတ္တာစစ်စုဘေဘူးလကေထောသတ်ဒတကတာကပ္ပနိကေနတတ်ဒုနကောလောလောဘွယ်ထိညာယဘဒုထိုကွန်ထရောတနီလဘကွန်ထရောတနီနဘလောတီတာတကတုဇကိုအဝအာလီဒသငူဒောနာရအတာပေသာအတာဝဇဆုနေအတလလီမောအခောသနိတကေတခိုင်းနေ อาเวดาไปเตะดิเลเนาะว่ากันเตะกันต่อเวล้วก็สือว่าที่พวกกัปโลตาโอปุกเละๆลอบัมเดเลยดิไซน์เตะกบลอนเนี่ยเขมรดิเนี่ยขาดกว่าตาวะอาวโดนเฮปยาเราไว้ก็บอกอยู่สิว่าเนี่ยเลโซเวียตอะโจปีเวด้าดอกปีเวตาลุาสิว่าเนี่ยประกนนอนลูกเวประนนอนลูเวตลอดแล้วกระทออร์เวด้าอดีตเชคกีป่าเลยอาเวด้ามิไซเนี่ยอาตาโตอุบะเนาะกับบัสเกอร์เวด้าเด้อ แต่ชีคือ the g r i p e เลิกก่อใจตาเนี่ยอคเลยคิดชิดใจเนี่ยเอาเวลากว่าๆมอบ้าชาตินาเกะหนอฮงเซเน่เลเวด้าเลยยุโรปยุโรปแตะกัป่าเยลเฟรนก็ป่าเจลโดเอาเวลาเลยคีเวลาตาให้กู้ให้ผ่าคเวลาเล่ฟรานเน่ฮอกโกงคีเวลาเนี่ยตาหล่อชอนเนี่ยฮอกโกงเขาพระวิหารเลย เอาเว้ินเะอร์เนชั่นแนลคอร์ทออฟเจสตีเชอ์เต้เว้ยนะเลือฮักกูกอลเฟรนด์อาตาโอปาเลลลิลีเนี่ยแคบาดาทุกแวนอ่ตัโอปาตลอดจะต่อเลยแคบาดาดูนี่กี่เว้ยนะอากูเนี่เนี่ยแกท่บเวตาขวิดตาอย่าแล้วก็จ้เตะเลยกระคฮกกระดากี่เวเด้อซีเว้ยด้เนี่ยหรอบ้าชาก็จ้เตะตาโอโอเคเอาเว seklinicwebada.hewebcambodia.skernisikoyu.to. dok lae khetae kuepha ka deoh humane ne le europe. europe ne kana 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 humane ka tota wine aweda dupalaw ta pa ma kocho tae di ni de ke. no ta pa ma kocho tae di ni de ke. na ta ga ta klern na ta usane a to utso kocho tae. อาเวลาเมซ่าเสพผาเวลานี่บ้าเกี่ยวเนี่อาเวลานีตัตะจะมีตัเวนเนาะตักขี้มีตมีแล้วจะกัเตตักก็สอดยกว่าตักก okay ็สอดคอคอดียวจะกัผาดคอคอดียจกัแปดที่นอผาดคอคอเนาะดวเวนยานะอันีอสไตล์เมตว้นนี่บ้าควิจูดวเวกวาะตักอดตักแปดที่น่อผาเสาบัวอาการแต่าสุาสบานกอู่เวเนาบัวอากาเดกันมาเวได้กับ้านหน้าเด็กอูเวแต่ ปัสศรัยต่ก็ติดตัวบังเนาะอเวดาตอมอเนาะปกอเลืออสมีสมหมอปราแเห็นหรือขออะไรที่ล้กอปู่เลยปวกกอแล้ตอมหมอตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเอาเวด้ามาล่อเกเวด้าป่ายโยกอพบป่วก็เจ้าเต้ผู้เลยมามื่อกลัวกว่าลยปอยเป็ดเลยแคนบเดียก่อนฮากิแคลเคาเชบ้ามตดวไรก็เมตาอุข้อนะเลยนกโอเลยเนี่ยตาอุข้อเลยนะสาสมุกัปู่เพล อ่างกอนก็ดูมาบ้าตาดิแลตาแต่อลอกลาลอตาเอเอ็กกอนน่ปรุดลกอจอเตดคบดียาคีบฮัเกนาะฮักเกตปัจอว่ตาลอต่ยาตาบารอบาจาดกเกดากอะใคเนไม่ต้เกบาดบเกอจอตเต้ปูนักงานนกกที่ว่าแคมบดียาแต่เนีา่เนาะเอาเวลาเนยเกท่อตาอหลอโชเกตคาต่ก็เตมมเลยเกมการเมืองข้อทีเนี่เกท่อสาเลย आकान बकते थिरु कोसे कोखिबे नो आखैने बकाले थाक्से इनचिना वद दो कोकोने तना नेओने लॉस का बेटा क्वे क्वे पुआ सेना वडा ले पडो भादो से पै छो र लाले खेबोडिया फला खबलो ले आ ताबि कप को ऊ वेडा ले किले बले दो आक्रो आ जे ले अले पाकु सु वेले खेबोडिया कोन आदुमा दो खेबोडिया ने तेवे मेन मादी इने पकेसे นสุาสุาต่อลอาโคนเนี่ยป่สดุที่กากนาดุดูแไว้ด้านที่อาดอบเวนเนาะบ้าซสตนสื่อมุดดกาเนิดตะแครว่าเอาเวเนี่ยเมตตาเกริมีตมีเลยอดอกสิบยาดอบเวเลตาก็ซอสดอกตาเปที่นูปะตาตะครตั้งแต่ครนขานปะบ้าสิทอบเระดเวได้ปะบาอมกระเบิดได้ปลวกแคบุดียพสิทิผ้าแหมมาตลย ก็เจเตะตนาเกอเอาเวด้าแพ้ประูก่อนะเวกเวดาคูคู่พนี่แลออุตตกลาจังตว่าอย่าช่วโมงหลัเลยตว่าเลยก็กเนาะเอาเวสแล่ท่อเวดี่ออย่าเตะตักซ้อมมาหาเนี่ยแลท่อเวด้แล้วก็เจ้าคนเนมอตปูคนแล้กันลดอแลแปปลอยหกกูวอเลยเจตะอกออหกคุรอนี่ดอกเชลเวเตอร์สิผ้าไอ้เจ้าตาตะกวอเนาะปดกใหยา สองร้อยตะระวางเมียเน่ยกะตือจะต้านรู้ว่าบ่าไม่ไม่ลุยกัอย่างนี่ยกระตือจะต้านเนาะเอาไว้เส้นแหละเปิดค่ะาไว้ตลอละเกียร์เกียดอกปุ่นเนี่ยกระถือตอนนี้ฮอกคูลีปุ่นมากร้อเลยรีเวลาที่พวกกอโพสิส้าเนาะตาดออน้อยจะมีบาเนาะรู้ถือเวียาเวียนากระตัวเช่าที่กขาจะลืเบกกระตช่าแฟรนด์เด็ะกน้าคือบ่ายุโรปเด็กก็น้าคืออเมริกาเด็กก็น่าคือบ่า บ่มตะเดเลตัมปาวะคะบอดิอะกอคุเนมิปัวละอะลิมูลิมะตะตอตะโตตะโลดุอบเนาะตะโจตะตอตะโตตะโลลนกะเรดอเลมุกุไวกวัดอบบ่มตะเลตะรูอะเจเนลอมมาเวลาเลตะสู้ทรอบบัวท่อเนตะโดเนเกกุสสิบะเนาะอะคะเนอะวะระเนตะสอทีๆตะลุยทีๆเนบะคะเลคาสิโนเนบะตะไปออที่ว่าเน คบรอาอตเหนตลโซดอยู่เดชเลลชุดากุยแล้ดอกปวเนาะมาาปีลวัตาโซตากมอเลก็บอยู่เนี่ยอยู่เวลาเวียดนามคอมเมนอ่านกันเตลเวียดนามแ่อีเนนะรดเดียเนี่ยก็บอยู่อยู่ลูกกูวอคน้อนเลอาเวลาโซเวียตจเลิตดื้อคีบลอลอต่คือเอโซเวียตตาดื้อมอนะฮะเกิซัวไม่ซัวเนีชอบ ກະຕົງດອວແລລະຂໍໆໆໆແ ଗ ລະບາດໜໍດອວແຫຈານຫນໍອະຄົດຊານິຕາຄວາເດອອາກາດຸຟືລາຄໍລິເລທັດສະເວດດຸເນແລລະກະຕິຄໍແວລະບລູຄໍຫນໍເຖົຕົກໂກຣະບາດຫນໍບາດຊາຕະນະເກເວີດີໂອຄລິບແລະແຫລລໍນະປາປາລາກໍແລລະປູກຸຍຕິພາດຕະບາດຊົມູໄຂບາດຕາໄຂດເກເກເຮົາດີບາດຫນໍກເກເຮົາຕາຕາດູຄວາສະເມເກເຮົາຫຼໍເຕີຕາມେມາຊາໄກຫນໍອະຄົດຊານິຕາດູຄວາສະເມລິສໍຍເຕ່ນແລະເມເກເຮົາຫຼໍຕີ້ນີ້ กจ้แต่เป็นดนะเกเชยอาไรแต่เลีัลลติ่เนาะบําดเร่เอครเนี่ที่ก่อตาอุตสาที่จะก่อชะตาบางิกูเนี่ยกนาดูมาเลกปนดุกเล็พิเศษกับบัวเกเวทไม่บาออสาก่อป็นดุเนกูลอสารลอเช่นนอคนักอนุทีลามแจ่ทายปาดโกบะแต่เวลาเปดุผาดเลปปานฮลเช่น้อย มหาเนเตเวดาเลปัดหีตบัตนาเกเตนิ่งใหญ่เพื่อทายอภัทติเนคือกะดาเกล็อตชิโนตบเบลปดูปะดุโลตัพปะดปรดีสละก็คอนโทรลกันนี่ตัญญ่อบะดบวยเส่น่อเวดะปัวกอจ๊อแตพัวกำเนิร์พัวตอเพบะสิญญาคลุเวดะทักสีอคุนูโดงฮุนเสออคุนูเลตามมาตะกอดาแม่เวรเกมเลกะสู้ถ่อฮุนเสอเขกัญญ่อเลกะสู้ถ่อเวดะตานณะเนตวอดอเลปัวกำเนิร์พัวกุถ่อ ซูเวด้าทีเชอร์ก่อชอดอเอ่อดอมาเวพาจิลิโจคณะ6หลอ6หลอ6หลอซูมุดดะเนบาดะเนบาเนาะจาลเลซูคุกเกรพันดอดหลอตึดเลดคือเกโค่นสิพันนี่ซูเกลุยเบกะดุดาดาเขมบเดียมะคะคายกะตอซาละตะเมญะเลเลเปเปลิกว่ากำลังผู้เฮกิเฮบาเลเลเปเปลิขอกว่าปดุกกะปี้เวจาเลตะนาเกเฟมหาก่อเน อาเวาก็คยิ่รักเนี่ยกระตไดเเชิปล็กต้เลยกระทอดได้แคมเดียเม่อตาเตยุสวเมตานอกอเนี่ยฝที่กครออุดตัสิกว่าเวดาอางาดูม hmm. ันนี่หรอเนาะอาเวลาก็ค่อยาสเนาะก็ค่แพทองทานจะไม่ยิรักยิักเนี่ยลิละมือะกันเนาะยตตากมาเตตาสิทอดที่แต่คนตอนเนี้ตากึ่จะขายอีนี่ ပေါအခေဘဒီယားကကကတနကေတကလည်းငကကြတိကောရိုနဲဒါဟောနော်အဲဒီကောရဟောအိုနိခေါ်ရပ်ရှန်အိုနိတတ်လေထော့လေထော့တူဘာပွားပျာဂွိမဲဦးပျာဂွိအစ်ထနဲပျာဂွိဒါတိလေခေဘဒီယားနဲဟဲတိတ်ကူဝဲတာခိုက်နေတော်တော်ကြီးတိတ်တဲ့ဗတာမဲဦးပလီတော့ရှီကူတာလေဗီယက်နမ်ပြည်လေဗီယက်နမ်ဒါလေးမဘာသာတနကေဂျိုတာကူတာကောဘာဂျိုအမှုကလိုဝဲကွာပန်နိုဖာဒို กูสถรอทอดเฮ้หลอตากะลือลือหมอเปือละอฉาตะปิดาแลเปจกะกะผันดุเลยฮะชอหลอตากะเลสกะตาออเลคัมโบเดียเนี่ยมอกอจอเตอปรามาแลมาคาสิมาฟรีเตอร์ตะกอโรบาเซยหลอเวเนี่ยเนาะลุกคัมโบเดียหอตากอตาเขดออตาดุนิสิว่าหลอมมากเวดอดุดอทะเปเมกกว่าเนี่ยฮุนเซนฮูมาเนตอะเมซาเซฟพาเวละฮกดบิอะเมญ่า มึมชาติไหนเงี้ยเอาเวลานี่อเมริกาจะกูข่าก็ตัวได้ป่ะอเมริกาโอ้ดีเหรอเมเมเฟรดเดอจูโรเนี่ยก็ตัวได้ดีูปล่าเวร้าแคบเดียดอยเฮหลอาเวราฮอกคู่ก่อนี่ยก็เมคแคบเดียตา้ว่าเกี่ยกเกี่ยวกเวรามหาจักว่าลก็สอนมึงนะก็กบ้าำลังจะชีตนาเริลินเนาะคู่ก้ตะเบนเลยจังหวัดกรเรย์พัตตบอน ก็เรอบเลคบุรียาไม่จัวตาเค่เลคือคนั่งแกคบุรียาตามอ่ม่จัวตาคูกัวสิ่านไอ้บตาปากะก็เลจอปาแยกกตะก็จบนาตื่นเลจอปาคุยกตะก็จเนคู่กอวเ้เนี่ยอ้ตอดิ้งมือมีชาตินี่ไงนี่หรออ๋ออเขามจัวตาแคบุรียากูกูกูจูสอสอสอคี่สิมือโดเลตกสมโดตะเปเลยนอตะเลมมาลวะาคุณรอ အဝရနဲ့တကယ့်ကျေထောက်သာဒီလေရွှေမတဏိညာရဲ့လမခေလို့ခဲမနာတပါဂိကုကိုအောမေတ္တောထပါနဲ့ကမ္ဘောဒီးယားကဘချောလို့သာကဘစေသာမေတ္တစုစာဘတပါဂိကုတခါလို့သာကြေထောက်ပါဒ်နော်ကောနေရောနော်ကိုချိုကလေးလေထော်လေတာတော့ပြွေးကညို့ပွေးတော့တာယူရောပါကေတယ်ဗျ